สวัสดีครับ มาครับ
ทานข้าวค่ะ สองกล้องแล้วพี่น้อง อืม
ตำหุ่ง ตำหุ่ง
สองกล้อง
เริ่มใส่ปลาแดกตอนน้ำปลาทอด อืม
อืมเกิดกระบังส้มตำทั้งเนี้ย
เอาไว้ตรงนั้นนะอันอ่ะอืม
อืม บังส้มตำทั้งเนี้ย
อืม
กินปลาพี่น้อง
สองกล่องครับกล่องนี้กับของยาย
ของไอ้เฒ่ากับของของยายเปิดพร้อมกันเด้อค่ะ
อืมแซ่บ อันนี้ ลวกผักขมพี่น้อง
อืม อืม
อืม เปื่อยเลย
ใช่ยายกินแบบนี้
เปื่อยๆมันจะหยำง่ายเนาะ
มันเหนียวผักเนี่ย อืม
ยายหมักปลาแซ่บๆพี่น้อง
อร่อย
ยุ่มกับตำหุ่งครับโอ้กลางตัวนี้ แซ่บนัว
อันนี้นะใส่ใส่กระเทียมแน่เลยเท่า
อืม
อันนี้ไม่ใส่กระเทียม
ใช่
จะไอ้นั่นกว่า คือรสชาติจะเช่งกว่ากัน
อืม
อืม
ที่เด็ด
เอาเลย
เนื้อแกะย่าง
อืม
ไม่หั่นนะจะกินแบบนี้เลยนะ
อืมกินเลยอืม
ของโปรด
วันนี้ยายบ่เอา ยายจะกินปลา
ไม่กินเหรอมา
ไม่เอายายไม่เอาเนี่ยยายจะกินปลา อยากกินปลาทอด อืม แซ่บเลยพี่น้อง
อืม หวานจัง อืมเฮียเสือ
กินเขากับเฮีย
จุดซ่าไหม อร่อย
<laughs>
กระดาษของกับตำหุ่ง
อืม
เดี๋ยวเราไปเที่ยวไหนวันนี้
วันนี้จะไปดูไฟกินข้าวก่อน ยายก็เลยไม่ได้คุยเลยหิวข้าว
กองทัพต้องเดินด้วยท้องครับ มันหิวเขา
ยายหิวข้าวอืม วันนี้จะไปดูไฟที่สวนวิกตอเรียอืม
วันไหว้พระจันทร์พี่น้องก็
อืม
วันไหว้พระจันทร์ก็ร่วมจังหวะออกพรรษาบ้านเรา
แมน เมื่อคืนก็จัดกินเลี้ยงกัน วันนี้ก็เที่ยว คืนนี้ไฟแสงสีสวยมาก อายนาถ่ายเป็นวิดีโอให้ดู กินข้าวเสร็จค่อยไป
โปรดติดตามตอนต่อไป
อืม อืม
คุยคำใหญ่ๆกินหลายๆจะได้ใหญ่ไวๆ
<laughs> ตัวน้อยก็หลานนึงไอ้ลูกก็หลานตัวน้อยนิดนึงเลี้ยงมาตั้งแต่สองขวบ
เขาเล่นกีฬาได้
อืม ตอนเพิ่นสองขวบเนี่ย ตัวน้อยๆหรอก ตัดผมจอน
วันนี้ยายใส่เสื้อสวยๆ
<laughs> ชมแต่เสื้อยายไม่ชมยายสวยเลย
เอายายก็สวยอยู่แล้วเนาะ
<laughs>
นะพี่น้องยายสวยอยู่
สองกล้อง <laughs> สองกล้องจักสิมองทางใด <laughs> อืม
มองไปทุกทาง
อืมกรอบ
จบแล้วของยายอ่ะ
อ้าว เอา
ด้วยนะครับปิดกล้องให้ยายก่อน
อืม เปิด เปิดอีกทีนึง เดี๋ยวยายจะเปิดอีกทีนึง
เปิดแล้วนะ
อืม
เปิดต่อเลยนะ
อืม
ยายมีหลายช่องสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะยายนาค่ะ
ตาสอนครับ
<laughs> ยายนากับมีหลายช่อง เพราะว่าเวลาที่เราถ่ายเราก็จะถ่ายสองครั้ง เราจะไม่เอาเพจมาลง อ่า ส่วนตัว หรือไม่เอาลงส่วนตัวไปลงเพจนะคะ ยังไงก็ต้องถ่ายเป็นสองคลิปเนาะ ถึงจะ อ่า เขาเรียกอะไรอะ วิวเดียวกันก็ไม่เป็นไร เราถ่ายสองครั้งไม่เป็นไร ไม่ผิดกฎแน่นอน
ดูปลาดิ
ใช่ สดๆเลย
เอาออกซะ
อืม
ดูปลาครับ
สดๆเลยอะ ยายซื้อมา
กล้องยายชัดมาก
อืม แต่ไอ้เถาเป็นคนทอด วันนี้ไอ้เถาทอด
มันอร่อยกับคนทอดครับ
<laughs>
นะ
อืม
ข้าวเหนียวอย่างนี้แล้วยายชอบบ่แม่น
อืม อ๋อ
ยายไม่ชอบข้าวแข็ง
อืม
เวลาเรากินเขาก็มั่งนี่
อืม เมื่อกี้บอกสิตายปีนเพิ่นเด้อ
กลัวดิ
กินน้ำมาด้วยเถานัว อืมกินน้ำเนี่ยนัวไอ้เนี่ย อืม
มะมะนาว
ได้หอม หอมมะนาว
อืม
ยายว่าหมักเกลือธรรมดาน่าจะอร่อย
อร่อย
อันนี้หมักใส่กระเทียม
มันก็แล้วแต่เราชอบ
อืม มันหมักใส่เกลือมันจะนัวไง นัวแล้วไม่มีกระเทียม อืม ยาวเข้านะ
ตัว
โทษนะ <laughs> เติมเอาข้าว เนี่ยข้าวเหนียวอยู่พี่พี่น้อง
กิน
อืม
กัดแขนยายน้ำ
<laughs>
อือหือ
ข้าวเหนียว กล้องยายใช้สิบหกต่อเก้า เก้าต่อสิบหกก็เลยเต็มจอ ปรับใหม่ไง
แจ่มเด้อ
เมื่อกี้เมื่อกี้สามสามส่วนสี่
อื้อหือแม่ขาวจุนพูน
แมนค่ะ
พันสำลีพี่น้องเอ้ย ปาดลงไปบาดเนี่ย อืม
ปลาสด
กดไปไรอ่ะ
ๆยายน่าชอบกินยังคืออะต่าง
เนื้อเอาไว้ให้ อาสอนกิน ยายกินก้าง
ๆยายชอบกินแบบแทะๆเล็มๆอร่อย วางตอนนี้
กินไปคุยไปกินข้าว กินข้าวได้หลาย
ยายบอกประกอบมาเส้นใหญ่น่ะ
ยายขูดเองนะมั้ง
อืม ปกติยายจะใช้เครื่องขูดอันนี้ใช้มือขูดก็เลยใหญ่ อืม
มันก็อร่อยอยู่ นะครับ ยาวไป
อืม
เราคนดังเอายาวๆหน่อย
<laughs> ผักกระแซ่บ อืม
เขาบติบตัวเนี่ยไม่รู้จ้ะ
ยายชอบกินผักต้ม
แย่งทองกัน แย่งทองกัน
เอาเลย มีทั้งสองตัว คนละตัวคุณ อืม
กินอยู่ท้องก็ร้องยายอ่ะ โอ้ <laughs> ย่างตรงนี้แหละครับ
ใครหน้าใครตาม
อะไรเนี่ย
<laughs> ตกใจ
รับไม่ได้
อืม เขาบอกว่าท่านโรคกระเพาะ รู้เรื่อง
ครับ ได้เลย
อืม แซ่บนะเถอะ
ปิดกล้องนี้ก่อนนะครับโอเคครับพี่น้องจบคลิปไปสำนีครับผมคลิปนี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ